รู้ไหมคะเก้าอี้สำคัญยังไงกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม คลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรเรียกว่ามีเก้าอี้พระที่นั่งหรือว่าที่เรียกว่าพระราชอาสน์ที่สำคัญหลายองค์ด้วยกันนะคะและเรียกได้ว่าเป็นพระราชอาสน์แห่งประวัติศาสตร์ของราชวงศ์อังกฤษหรือของสหราชอาณาจักรเลยก็ว่าได้ค่ะ องค์แรกคือพระที่นั่งราชาภิเษกเซนต์เอ็ดเวิร์ดนะคะองค์นี้ทำจากไม้โอ๊คค่ะอายุเก่าแก่มากเจ็ดร้อยกว่าปีคาดว่าจัดทำขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสามร้อยแปดนะคะตอนนั้นทำขึ้นเพื่อใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สองนะคะและสำหรับในปีนี้งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกต้องบอกว่าพระที่นั่งองค์นี้คือหัวใจสำคัญของงานเลยก็ว่าได้นะคะไฮไลท์ของพระที่นั่งองค์นี้เนี่ยข้างใต้นะคะจะมีช่องอยู่เอาไว้ใช้สำหรับบรรจุศิลาที่ชื่อว่าศิลาแห่งโชคชะตานะคะตัวของศิลาแห่งโชคชะตาเนี่ยคาดว่าอายุอาจจะเก่าแก่มากถึง สามพัน ปีแต่ว่ามีการนำมาใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของบรรดากษัตริย์อังกฤษเนี่ยน่าจะตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่สิบสี่นะคะแต่ว่าถ้าเราจะสืบย้อนไปถึงสมัยสกอตแลนด์อาจจะเก่าแก่ถึงช่วงศตวรรษที่เก้าเลยนะคะ นอกจากนี้ในเวสต์มินสเตอร์แอบบียังมีพระราชอาสน์ที่สำคัญอยู่อีกสี่องค์ด้วยกันนะคะชุดแรกสององค์ค่ะเป็นพระราชอาสน์ของกษัตริย์และราชินีอันนี้ทำขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะตอนนั้นทำขึ้นเพื่อใช้ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าจอร์จที่หกค่ะอายุเก่าแก่แล้วก็ใช้งานมาเป็นเวลานานไม่ต่างกันนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งชุดที่สามนะคะคือพระราชอาสน์แห่งฐานันดรมีสององค์ด้วยกันค่ะทำขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นทำเพื่อใช้ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงไม่มีการจัดทำพระราชอาสน์ขึ้นมาใหม่เฉพาะสำหรับงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามก็ต้องบอกว่าพระองค์เองนะคะมีพระบรมราชโองการให้นำพระราชอาสน์เดิมมาใช้งานนะคะสมกับที่ทรงได้รับการขนานนามว่าทรงเป็นกษัตริย์นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ